การสวดมนต์นะครับหลวงตาทำไมมัน ถึงทำให้เรา หลงลืมได้ครับเขาบอกไอ้เรื่องเมื่อวานเนี่ยเขาพยายามนึกเท่าไหร่มันนึกไม่ออกนะครับทั้งๆที่มันไม่น่าจะลืมนะครับ อย่างกินอะไร มาครับว่าตอนเมื่อวานเนี่ยมันนึกไม่ออกครับ
มันมัวแต่บันทึกบุญอยู่กระแสของบุญมันเข้าเนี่ย มันปิดอารมณ์ทางโลก
ครับ
ยิ่งอารมณ์ไม่ดีมันปิด มันนึกไม่ออกทุก ยิ่ง เรื่องไม่ได้เรื่องอะไรราวเนี่ยมันก็ลืมหมดแหละ อย่าลืมนะตัวในอนาคตเนี่ยเดินสวนกับผัวเนี่ยยังไม่รู้สึกเลย ไม่รู้เลย ว่าเดินสวนกับเขา อ้าวจริงๆ พอเดินไปสักพักอ้าวอันนี้มันผัวกูนี่ว่า อ้าวตุ๊กเคยเป็นนะ
ครับ
บางทีนึกถึงไอ้คนเนี้ยนึกไม่ออก
โอ้
จะจำหน้ามันได้อยู่
ไอ้หัวชื่อนี่นึกไม่ออกครับ
ใช่ไหม จำไม่ออกอ่ะจะนั่นแหละถูกแล้วมาถูกทางแล้วล่ะ ไม่บันทึกละถูกทางแล้ว
อ๋อมันไม่บันทึกไปเองนะครับ
ใช่มันไม่บันทึกเอง ไม่ได้เรื่องในราวมันไม่บันทึกหรอก
บ้านอยู่ใกล้ป่าช้านะครับหลวงตาเวลาสวดมนต์แล้วก็มีความรู้สึกกลัวเพราะรู้สึกว่าเหมือนทุกครั้งที่สวดมนต์เนี่ยก็จะมีคนมาอยู่ใกล้ๆหรือมาล้อมรอบตัวเราเนี่ยเยอะอย่างเงี้ยครับ นี้จะทำยังไงไม่ให้เรากลัวหรือไม่ให้เขามาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆหรอก ความรู้สึกมันอยู่ใกล้เข้าใจไหม
ครับ
เหมือนความรู้สึกเรานึกถึงใครสักคนเนี่ย มันก็ใกล้ๆอ่ะ มันเป็นความรู้สึกโดยรูปโดยนาม
ครับ
จริงๆวิญญาณเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆเราหรอกมันอยู่ของเขานั่นแหละ
แล้วอย่างเวลาสวดมนต์ที่บ้านนะครับเขาบอกทำไมตอนสวดแล้วพอสัพเพนะครับมันเหมือนว่ามีหมอกมีอะไร มาอยู่ในห้องมันขมุกขมัวอย่างเงี้ยครับ มันบอกไม่ถูกไงเขาบอก เงี้ยครับ
ถูกแล้วล่ะ เวลาเสร็จแล้วมันก็ไม่มีแล้วล่ะ
อ๋อ
อย่าไปสงสัยเลย
ครับ ก็ผมกลัวจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้มันแผลเนี่ยเขามารับของดีจากเราไปเขาก็ไปแล้วแหละ
อืม เขาต้องพิจารณาว่าทำไมมันถึงมาตอนที่เราแผ่ตอนที่เราสัพเพใช่ไหมครับ
เอาก็ถูกแล้วเขามารับไปแล้วเขาก็ไปแล้วไง
ครับ แสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันต้องมี ของมันต้องเป็นของดีนะต้อง
ก็ถูก ถ้าไม่ดีหลวงพ่อท่านไม่ให้เราสวดหรอกครับ
<laughs> ครับ
ดีสุดๆแต่ปัญหาอย่างเดียวนะ เราจะเอาจักรพรรดิหรือพุทธมนต์ไป ทำยังไงจะสวดแล้วให้มันมีความรู้สึกอะเหมือนร้องเพลง ร้องเพลงมันก็มีความรู้สึกเลยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราสวดมนต์ เข้าถึงความรู้สึกของพุทธมนต์เนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นล่ะ มันก็ธรรมะแหละท่านบอก ธรรมะกับโลก เรื่องราวทางโลกเรื่องราวทางธรรมะที่เราอธิษฐานนะ ที่เราจะไปเนี่ยที่เราจะตายแล้วเกิดเนี่ยพวกนี้
ครับ อย่างเวลาเราไปไหนเราไปเจอพระองค์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับหลวงตา เราจะต้องทำยังไงกับสิ่งที่เราเห็นตามรูปลักษณ์ที่มันใหญ่ๆเงี้ยครับ
ปกติมองเห็นเนี่ยบางคนก็เห็นรูปตาเห็นรูปจิตก็จะสัมผัสในนามธรรมคือความรู้สึก
ครับ
มันก็จะสว่างมั่ง เป็น ภาพซ้อนมั่งอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็โมทนาบุญกับผู้ที่สร้าง
อืม
ใช่ไหมผู้ที่สร้างนะผู้ที่สร้างนะ
ครับ
จะเป็นเทวดาจะยังเป็นมนุษย์อยู่ก็โมทนาบุญมีส่วนในการสร้างเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็เข้าไปกราบ
ครับ
ก็ไปเชิญเข้ามาสวดด้วยกัน เพิ่มกำลังเราด้วย
อ๋อ ครับ
ช่วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตนะ
อืม
วิญญาณภูมิทั้งหลาย
อย่างพระองค์ใหญ่ๆส่วนใหญ่จะมีเทวดาดูแลอยู่หรือเปล่าครับหลวงตา
คนที่สร้างส่วนใหญ่ คนที่อธิษฐาน
ครับ
จะดูแลเพราะ สร้างรูปเนี่ย เขาก็ต้องสร้างนามธรรม สร้างนามธรรมก็คือการ สวดมนต์ภาวนา
ครับ
การทำกรรมฐาน การสร้างบุญทั้งหมดเนี่ย จะเป็นทานญาณอุเบกขานะ มันก็เป็นสายใยเดียวกับรูปที่เราสร้าง
ครับ
รูปที่เราไปอธิษฐาน เข้าใจไหมโจ้ เวลาเราทำอะไรทำความดีมันก็ลิงก์ไปหมดอะ ในสถานที่เราทำแล้วมันก็กลับมาที่เรา แล้วก็กลับไปที่หลวงปู่ กลับไปที่ ใครก็ได้ โพธิสัตว์หลายๆองค์นะยกเว้นพุทธะไม่ไปแล้ว เพราะท่านไม่เกิดแล้ว
ครับ
มันเกี่ยวเนื่องกันหมดละมันเป็นสายใย มันเป็นใยแมลงมุม เคยดูสมัยก่อนนะ มันเป็นใยแมลงมุมทั่วเวลาเราสวดนะ ทั่วโลกนะแต่บางโลกบางที่ห่างหน่อยมีจุดนิดเดียว บางที่นะ บางที่ที่มีก็คือคนไทยไปที่นั่นแล้วสวดพร้อมกับเรา
ครับ
เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะโอ้สนุกดีนะทุกเวลาส่งนะช่วงเนี้ยมันจะเป็นจุดๆ
แล้วอย่างบางที่ทำไมถึงมีการสร้างอย่างเช่นเจดีย์เยอะอย่างเงี้ยครับอย่างเอาเชียงแสนเชียงรายเชียง
มันมีความเชื่อแต่โบราณนะครับว่าเจดีย์คือเป็นการ
ครับ
บรรจุ กระดูก เรียกอัฐิ ของพระเจ้า ในอนาคตในอดีต
ครับ
ใช่ไหม ของพระพุทธเจ้าของพระปัจเจกของพระอรหันต์ของมนุษย์ทั่วไปของพี่ป้าน้าอาเราสมัยก่อนนะเขาจะสร้างเจดีย์บรรจุกระดูกอ่ะ สมัยนี้เขาไปลอยอังคาร สมัยโบราณเนี่ยตายที่ไหน บ้านที่ไหนเขาจะมีเจดีย์